Tawan FishingEZ Taiwan.
สวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านนะครับ พบกับผมอีกหนึ่งคลิปนะครับ Tawan FishingEZ ครับ วันนี้วันหยุดครับออกมาตีปลาช่อนครับ นานนะครับไม่ได้ทำคลิป นาหลายท่านอาจจะสงสัยว่าผมตกปลาช่อนที่ไหนนะครับ ผมตกปลาช่อนที่ประเทศไต้หวันนะครับ ที่ได้มีแต่ตัวใหญ่นะครับ ตกที่ประเทศไต้หวันนะครับ เพราะว่าบ้านเขาไม่ชอบกินปลาธรรมชาติครับ ส่วนมากบ้านเขาจะกินแต่อาหารทะเลแล้วก็ปลาเลี้ยงนะครับ คนตกปลาคนชอบตกปลาก็เยอะเหมือนกันครับเขาตกแบบเป็นเกมกีฬาครับ ตกสนุกสนุก วันนี้วันหยุดก็ออกมาตกปลาช่อนครับเหมือนเดิมครับ อากาศจะเย็นๆหน่อยครับ แต่มีแดดอยู่ครับ แต่อากาศเย็นๆหน่อย เหมือนเดิมครับ มากับจอร์จฟอร์ดครับ จอร์จฟอร์ดครับวันนี้ ไม่รู้ว่าจะมีตัวมีแต้มหรือเปล่านะครับวันนี้ครับ มากับรอกคิกแคทนะครับ กับคันเทควอล์กนะครับ ไม้ก็จะอยู่ตรงข้างล่างแถวนี้ครับ เดี๋ยวจะลงไปตีดูว่ามันจะมีตัวไหม เดี๋ยวเย็นๆมาเล่าให้ฟังอีกทีนะครับ นี่นะครับสภาพไม้ครับที่ผมจะตกวันนี้ ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับ น้ำขุ่นมากเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปลุยกัน